รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
อยากให้
ร่วมสนับสนุนโดย บัตรออมสินเดบิต ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบาน ไปกับบัตรออมสินเดบิตดอกไม้ประจำจังหวัด
ให้ความคลางแคลงหายไป
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
ที่ยืนอยู่นี้ก็เป็นของทุก
All New Fortuner New Legend of the Pride
ต้องทำร้าย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมทำด้วยใจให้ด้วยความรักเพื่อความสุขของคนทั้งแผ่นดินร่วมกันอีกแล้วนะคะ ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงทางช่อง เอ็น บี ที กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูหน่วยงานหรือบุคคลที่ทำคุณงามความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดินค่ะ
ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้น
วิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ที่ประเทศฝรั่งเศสพยายามจะยึดสยามประเทศ โดยส่งเรือรบเข้ามาปิดปากอ่าวไทย เพื่อเปิดศึกยึดสยามไปเป็นรัฐในอาณานิคมเฉกเช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ และด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทำให้สยามรอดพ้นจากการล่าอาณานิคมมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่นั่นก็ยังคงสร้างความขมขื่นให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการเสียดินแดน ซึ่งต่อมาหลังจากลงนามกับประเทศฝรั่งเศสเพียงหนึ่งเดือน สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี ทรงมีประสูติพระราชโอรสพระองค์เล็ก ณ พระที่นั่งสุทธาสีภิรมย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช หรือทูลกระหม่อมเอียดน้อย ดังนั้นการที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพณเวลานั้น จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง และยังทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระปิติสมนัตพร้อมทั้งมีพระราชหฤทัยที่กล้าแข็งขึ้นมาก ต่อความมุ่งมั่นในการรักษาเอกราชของชาติต่อไป
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี